สวัสดีครับนะ นักกี้
สวัสดีครับ
วันนี้มาที่ไหนครับ
คลองส่งน้ำหมายดัง
หมายดังคลองส่งน้ำหมายมหาชนครับ
หมายมหาชน
EP ที่ 2 แล้ว EP ที่แล้วแค้นใช่ปะมาถึงเย็น
ตกได้แป๊บเดียววันนั้นอ่ะ
แป๊บเดียววันนี้ก็แป๊บเดียวเหมือนเดิมมาถึง4 โมงเหมือนเดิมครับ คือตื่นตั้งแต่เช้าก็ลำกันไปลำกันมา4 โมงเหมือนเดิมตามเคย นักกี้วันนี้จะเอาสักกี่ตัวดี ไม่บอกไปดูในคลิปดีกว่า
โปรดติดตามโปรดติดตาม
ขอโปรดติดตามไปครับนะเดี๋ยวไปดูกันนะว่า จะมีหน้าน้องปลาที่คลองสุวรรณภูมิไม่เห็นหรือเปล่า สุดยอดบรรยากาศดีมากครับนะมาจัดครับ
ตัวแรกมาแล้วครับ
ตัวแรก
สุดยอด
ยอดครับ
ย้อนแสงหน่อย
ติดสองตาเลย
เออเฟี้ยว
นี่ครับนักกี้มาแล้วนักกี้กำลังกินขนมปังอยู่ในปากเลยครับ
แล้วกินขนมปัง
มากินขนมปัง มาแล้วหมุนขึ้นมาดิ เอ้า
เอาวะมันอยู่เลย
เมื่อกี้ยังอยู่หลุดเหรอ หลุดอดครับ
กินขนมปัง
อดครับเอาใหม่ครับไปตามดูตัวใหม่ ขนมปัง
ไหนอ่ะ
หมุนขึ้นมาดิ
อ้าว ไอ้วะมันอยู่เลย
เมื่อกี้ยังอยู่หลุดเหรอ หลุดครับ
เออก็บอกแล้ว ตัวสองมาแล้วครับ หลุดเหรอ แล้วอะไรเด้งลงมาจากฟ้า
ไม่ได้ลอยมา
เนี่ยไซส์เนี่ยแหละ
นี่ มาครับแต้มสอง
เนี่ยไซส์เนี่ยไซส์กรอบ
แต้มสองมาแล้วครับ
โอ้ยสวยงามไปต่อครับ
ผู้ชายผู้ชาย
ตัวใหญ่มาแล้วครับใช่เปล่า โดนไหมเนี่ย
ไม่โดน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 โดนปะโดนโดนโดน
อุ้ยเนี่ยไซส์ใหญ่ มาดิยกงั้นดิ ออกมา ดึงอย่างนี้หลุดกลางอากาศ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับแต้มสาม เนี่ยมาไซส์ใหญ่ไม่กินเงี้ย กินระแวงวะ
มาแล้วครับโทฟี่นักกี้ได้อะไรไม่รู้นักกี้ว่าขยะครับ นะ ช็อกเกอร์โอ้ช็อกเกอร์ โอ้จบแล้วนักกี้เล่นช็อกเกอร์อีกแล้วครับ
เรียกว่าปลาอะไร
โอ้ยช็อกเกอร์นักกี้ได้ปลาอะไรนะเมื่อกี้
เกอร์ซ็อกเกอร์
อ๋อช็อกเกอร์ เล่นพันทุกคันเลยครับ
ปลาซ็อกเกอร์ใหญ่ด้วยเนี่ย นึกว่าติดขยะทีแรกอ่ะ
ติดขยะเออนั่นติดขยะเป็นอะไรเป็นปลาช็อกเกอร์ ปลาใส่รับปะเนี่ย
ใช่ปลาสายลับ
ปลาใส่รับปะเนี่ยนักกี้ช็อกเกอร์เนี่ย เออช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ครับช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ก็มีนะครับที่นี่ใครกินมาตกได้นะ นักกี้ช็อกเกอร์มาดูดิยกขึ้นมาดิ นี่ช็อกเกอร์ครับตัวใหญ่ สุดยอดครับตะเพียนมาแล้วตะเพียนมาแล้วนะที่นี่
ถ่ายไม่ทันปั้นเหยื่ออยู่
ใช่ปั้นเหยื่ออยู่ถ่ายไม่ทันนี่สวย
แม่ง
ไม่ที่หายอ่ะ ปลาขึ้นมากิน
อะไร อะไรหาย
ไอ้นี่หาย
อะไร
ไอ้ห่อทิชชู่หายเฉยเลย
หายไปไหนอ่ะ
กระดาษทิชชู่
ใช่เหรอ
ปลาขึ้นมากระดาษทิชชู่
ปลาใหญ่ปะ
ใหญ่ กูก็รู้ว่าปลาแข็งกระดาษทิชชู่หาย ปลาขึ้นหู ยังใหญ่ปลาขึ้นหู เนี่ยเนอะกินขนมอยู่โดนมั้ย อยู่ปะ ลากไปดิ
โดนไปได้ไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
โดนกัน
โอ้
แต่พันนึงอะปลา
เวยแดกขนม
ปลามันลากมานี่เลยวะ
เออ
มันลากมาโดนปลาได้ไงวะ
เอาขึ้นเลยโดนขนาดนั้น เห็นป่ะพอไม่มีคนเฝ้าไม่แดกนะรถ มันก็เป็นเงี้ย
แม่งผมวิ่งไปก็จุดแล้ว ปลาปลาใหญ่
มาแล้วครับจะมืดแค่ไหนปลาก็ยังมีให้ดูนะ หวานเจี๊ยบ
เมื่อกี้
เมื่อกี้ตัวใหญ่กินนะดิไม่ทัน หลุดไปก่อนวิ่งไม่ทัน วิ่งยากเกิน
ไปตามดูครับยังอยู่แล้วยังอยู่
ไหนนักกี้ครับดูหน่อยนักกี้
จำไม่มิดเลยครับ
ไม่ได้กำมีแล้วไม่ได้ตั้งกล้องไงเมื่อกี้มันมืดแล้วคนดู ไหนนักกี้โชว์ปลาดูหน่อย โอ้สายใหญ่อยู่นะครับปอเป้งครับต่อฝ่ามือ สุดจัดนะเดี๋ยวไปตามดูกันต่อวันนี้อยู่ยันทั้งคืนครับ
ปลาก็ต่อหน้าต่อตาเลยขึ้นตึกเลย น้ำมาทำเนี่ย
ดูอยู่หรือเปล่าครับนะตอนหนักๆอยู่ครับ มาแล้วมาถึงท่าแล้ว มีไหมครับ มีตัวใหญ่
อุ้ยเนี่ยไง
อุ้ยตะเพียนใหญ่
ตะเพียน สุดยอด
สายเบลเลอร์ครับนะตะเพียนตัวใหญ่
อุ้ย
นี่เดี๋ยวเทียบกับฝ่ามือให้ดูนี่
โอ้โห มาเลยครับโอ้อ้วนดูปลามันอ้วนมากเลยอะ
มาเลยครับ อ้วนมากอุดมสมบูรณ์นะผมบอกเลยปลาที่เนี่ย
มัน น้ำหมัดบอกดิ พูดเบาๆก็เจ็บมันหลอกเราแบบเนี้ย หลายดอกนะกินแรงๆหัวกระพือกระพือแต่วัดไม่ทัน
ใช่ครับหลายดอก ใช่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นปลาอะไรนะ ปลาสายลับหรือเปล่านะ
ปลาสายลับ
ลองดูดิมันใช่ปลาสายลับหรือเปล่า
โอ้ตัวอ้วนมากเลยอะ ไม่ใช่กินไม่ใช่ไข่นะมันกินเยอะ โอเคครับ
กี้ได้ปลาอะไรนะกี้ ปลาทูปลาทูครับ นี่ ไหนนะกี้ดูดิโอ้ยตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่กับตัวเล็กปลาทู ติดคู่เลย
มีสองตาไม่กินสองตาครับ ถ้ามีห้าตามันก็กินห้าตา
นี่ นักกี้เขาว่าไว้นะครับคนดู เวลานี้เรายังไม่กลับนะครับยังอยู่กันต่อ ที่ สุวรรณภูมิครับ นี่ครับนะ กำลังเก็บเบ็ดกลับได้หนึ่งแต้ม นี่
เฮ้ยไซส์สวย
ใช่ครับกำลังจะกลับพอดีเลย เดี๋ยว EP หน้า <coughs> เราอาจจะมาที่นี่เป็น EP เป็นตอนเช้า เดี๋ยวนะตามดูได้ผมจะมาช่วงเช้าให้ดูว่าช่วงเช้ามันหมานเปล่าอันนี้ผมมาถึงก็4 โมงแล้วนี่3 ทุ่มแล้วกลับแล้วนี่ ประกอบการวันนี้
เยอะอยู่นะเป็น10เลยมั้งเนี่ย
เดี๋ยว EP หน้าผมมาช่วงเช้าดู
ตะเพียนใหญ่
เดี๋ยวนะตามดู EP หน้าและเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับไปเจอกันครับสวัสดีครับ